มาจ้ะกินข้าวกันวันนี้กินขนมจีนเส้นอุด้งนะคะใส่พริกลงไปนะจ๊ะเป็นน้ำยาป่านะคะทุกคนน้ำยาป่าอันนี้เจ้าใหม่อันลองเจ้าไหนมาเปิดใหม่ต้องลองทุกเจ้านะจ๊ะอ่ะถือว่าสีสันทำไมเหลืองต้อยร้อยอย่างนี้ล่ะ อ่ะใส่พอประมาณกินกันเลยค่ะ เป็นขนมจีนน้ำยาป่าลูกชิ้นลูกเริ่มเทิมเลยเปิดใหม่เราก็ ใส่เส้นอุด้งของเรา เป็นแทนเป็นเส้นขนมจีนได้แล้วก็ผสมไปนะคะ กินค่ะ ผักเรายังอยู่ คุณอารี่ ยังอยู่ เบบี้แครอทก็ยังอยู่ ไว้กินกับเมนูอื่นได้ งานนี้ผักไม่แพง อุด้งขนมจีนประเทศขนมจีน ถือว่าใช้ได้ เนื้อหาอยู่ตรงคุณประโยชน์ ของผัก กินก็ต้องใส่เนื้อหานะคะ คะน้า เนื้อหากินผักไปเยอะมีประโยชน์ เส้นอุด้ง ใช้แทนเส้นเล็กใช้แทนก๋วยเตี๋ยวได้ทุกชนิดใช้แทนเส้นขนมจีนได้ ผักชีลาว ขนมจีนน้ำยาเข้ากับ ผักทุกชนิดนะคะ ผัก ผักล้วนๆ กินน้ำจีน มื้อนี้ได้ผักเน้นๆ ล้วนแต่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยผักในนี้นะคะ สุดยอด